ค่ะ สวัสดีค่ะ Guten Tag มื้อนี้อยากบักส้มนะคะ แต่ว่าเฮาบ่มี บักม่วง บักขาม บักเฟือง บักไฟ บ่มีค่ะ อยู่นี่บ่มี ฉะนั้นก็หากินตามมีตามเกิดค่ะ พอดีข้อยเห็น อ่า โยฮันเนสเปียเขาเอิ้น แล้วก็บักสตรอเบอรี่หลังบ้าน ก็บ่หลายปานใดอะค่ะ แต่ว่าคือยังบ่หวานค่ะ ยังบ่สุกดี กำลังส้มๆ ข้อยก็เลยจะมาเฮ็ดส้มกินนะ ต้นเริ่มต้นจั่งซี้น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำปลาสักช้อนหนึ่ง น้ำปลาร้าค่ะ เอานัวๆเนาะ สองช้อนเลยละกัน น้ำปลาร้า พริกค่ะ พริก พริกป่น เผ็ดๆเลยค่ะ แซ่บ เข้มข้น บักนาวเติมเข้าไปอีกค่ะ <laughs> วันก่อนเบิ่งคลิป เบิ่งคลิปคุณเบิร์ดนะคะ คุณเบิร์ดเบลเยียมน่ะ โอ้ย เห็นเพิ่นกินอันทั้งอันสตรอเบอรี่กับน้ำลายออกกับเพิ่น แต่เพิ่นว่าหวานเนาะ แต่ว่าความหวานเราไม่สนใจค่ะตอนนี้ เราอยากเปรี้ยว <laughs> ได้แล้วเนาะ ทีนี้ก็มาเฮ็ดให้น้ำตาลละลายค่ะที่นี่ ซ้ำเนี่ยค่ะ ให้น้ำตาลละลาย นี่ค่ะ ได้ละลายแล้วค่ะ น้ำตาลละลายแล้วค่ะ จากนั้นหอมแดงใส่เลยค่ะ หอมแดงเลย หอมแดงที่หั่นไว้ เปรี้ยวหวานเค็ม เนี่ยค่ะ อืม แซ่บ กินกับส้มอิหยังก็ได้ค่ะเนี่ย ส้มอิหยังก็ได้ น้ำพริก น้ำพริกปลาร้า จิ้มส้มค่ะ กินกับหยังก็ได้ค่ะ แซ่บค่ะที่นี่ โอ้ บ่มีบักม่วง บ่มีบักม่วง บักหมี่ บักเฟือง บักไฟนะคะ บ่มีค่ะ อยู่นี่บ่มี มีก็แพงค่ะ ค่ะ หากินตามมีตามเกิดนะคะที่นี่ สตรอเบอรี่พุ่นน่ะ ฟังเบิ่งคือราคาแพงเนาะแต่ว่าบ้านเขามันขึ้นง่าย อันอันที่เขาบ่ได้ตั้งใจปลูกมันก็จะส้มๆนะเขาก็เก็บตรงนั้นแหละค่ะมากิน ว้าแซ่บแล้วที่นี่แซ่บ มากค่ะ ได้แล้ว นี่เบิ่งสตรอเบอรี่ยังบ่สุกนะคะนี่สตรอเบอรี่บ่บ่สุกเอาเลยแล้วก็ โยฮาเนสเปีย เราอยากใส่มือนะคะกินคนเดียว โอ้แซ่บแซ่บ <laughs> แซ่บแซ่บไปก่อนเลยยังไม่ได้กินนำกันเลย อืม ได้ค่ะ ได้แล้ว จากนั้นนะคะ ราดน้ำปลาน้ำพริกลงไปเลย What?
I smell it already. Oh goodness, Tilak, that you can eat alone.
<laughs> เพิ่นได้กินปลาร้าแห้ง <laughs> เพิ่นได้กินปลาร้าแห้ง แล้วมากินกันเลยค่ะ <laughs> คนรับบ่ได้ค่ะกิน <laughs> กินปลาร้าแบบว่า เอ่อกลิ่นเข้มข้นแบบนี้ถ้าเกิดใส่ส้มตำเพิ่นก็กินได้นะคะเมื่อกี้เพิ่นย่างผ่านฉันกินนำบ่ได้แล้วเพิ่นว่า ส้ม ปลาร้าค่ะเบิ่ง อืม อืมส้ม อืม แซ่บค่ะ กินตามที่เฮามีค่ะเพราะว่า บักยมอยู่ข้างหัวบ้านคือจั่งเฮาบ่มีค่ะ มะยม มะยมริมรั้ว เหมือนบ้านเราบ่มีนะคะมีแต่จั่งซี้ค่ะที่เก็บกินได้ อืม ผลไม้ที่สุกแน่บ่แน่ค่ะ กำลังหามๆกำลังส้มๆหวานๆอืม สะใจอีหลีค่ะ อีหลี คุณเบิร์ดอีสานวีซ่า เจ้าหากินแต่ของหวาน อันเนี้ย เจ้าต้องลองส้มเปรี้ยว อืมนัวปลาร้า อืม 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 ใส่ไปที่หอมแดง ใส่ไปน้ำ อืม อืม กินแทนหมูย่อมได้เลยค่ะ กินแทนหมูย่อมได้ อืมอืม สมเป็นบางย่อม อืม อืม สตรอเบอรี่ห้าม <laughs> เปรี้ยว อืม อืม ลองไปนั่ง ไปนั่งกินรอหนาเล่ากัน กินรอหนาเล่าไม่ได้ค่ะเรา ทำบาปแล้วเราเหม็นปลาร้า อืม ใส่ในส้มตำใส่แกง น้ำพริกยังกินได้เบิด ปลาร้าสดๆกับน้ำพริกแบบนี้บ่ บ่ไหวบ่ได้ อืมค่ะสตรอเบอรี่ห้ามห้ามค่ะสตรอเบอรี่ดิบ อืม สะใจอ่ะ อืม โอ้ใส่แทนมังยมมะขามบ้านเฮาได้เลยค่ะ อืม อืม จริงมีเรื่องเล่าเยอะแยะเนาะ หมู่เจ้าอยากฟังบ่ <laughs> เรื่องเรา ตอนเด็กหน่อย ตอนเด็กหน่อยทุกคนก็น่าจะเป็นเป็นกันทุกคนเนาะ มีหมู่ แต่ว่า เด็กหน่อยตาม ต่างจังหวัดนะคะ กิจกรรมก็ มีตามท้องไร่ท้องนา วัดโรงเรียน ฮัลโหล
Bist du stinkende Johannisbeeren?
<laughs> อืมเพิ่นว่าเหม็นมา ว่าของแสบเหม็น เอาอีก ยังบ่เบิด แซ่บ หวานเบิดเลย เทเบิดเลย ระบายดีแท้ๆแล้วที่นี่ <laughs> ใส่เข้าไป น้ำพริก เบิดเลยค่ะเท สะใจข่อยแน่มาหลายมื้อแล้ว แล้วก็บ่รอค่ะ บ่รอให้แดง มาค่ะ ตามภาษาเนาะ อยากส่ง โดยเฉพาะผู้หญิง ก่อน ก่อนมีรอบเดือนเนาะจะมีอารมณ์แบบอยากของส้ม <laughs> กินกับเฮาบ่ได้ อืม อืม อืมสะใจ อืม ไปก่อนค่ะ คิดเรื่องเราบ่ออก <laughs> ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณค่ะ